เรอัลมาดริดนะ เพราะลิเวอร์พูลได้ยื่นสัญญาล่าสุดในวันนี้คือเพิ่มค่าจ้างให้ 2 เท่า เป็นค่าจ้างที่รองโมซาลาห์ นั่นก็หมายความว่านะครับลิเวอร์พูลได้ทำเต็มที่แล้ว ถ้าเทรนต์ยังคงปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลอีก ก็ไม่แน่ใจว่าลิเวอร์พูลจะรั้งเทรนต์ต่อไปหรือไม่ เพราะว่าลิเวอร์พูลได้เพิ่มค่าจ้างให้เทรนต์สูงสุดไปแล้วนะครับ คือ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทีนี้ผมมาตามบทความให้เพิ่มเติมจากเมื่อตอนเย็นที่ไลฟ์สดนะครับ ผมจะบอกว่าในส่วนของสัญญาฉบับใหม่เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลจะไม่จ่ายค่าจ้างเกินค่าจ้างของโมซาลาห์ ลิเวอร์พูลจะไม่จ่ายค่าจ้างนะครับให้กับเทรนต์เกินค่าจ้างของโมซาลาห์เด็ดขาด ลิเวอร์พูลจะให้จำกัดนะครับประมาณ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นี้สำหรับค่าจ้างของเทรนต์นะครับ นั่นก็หมายความว่า